วันดีวัยรุ่นนะครับ วันนี้มาเจอเซลล์เฟี้ยวแล้วก็เช่นเคย หัวปีท้ายปี มาเจอกันวันนี้ก็เป็นงาน Bangkok International นะครับ Motor Expo ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด นะจ๊ะ วันนี้จะพาไปดูรถไฮไลท์อีกหนึ่งคัน ซึ่งก็เป็นรถขายดีอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดูลายนี้เลยเป็นรถเบอร์ สี่สิบสาม นะครับของเจมส์ริสโปลี่นะครับผมนี่เลยดับมาก สีสวย รถเดิมๆเนี่ยเป็นรถ Road Glide นะครับ ปี ยี่สิบสี่ อยู่แล้วนะครับผมแต่แค่เอามาเปลี่ยนในเรื่องของสีสัน มีการ wrap เข้ามามีการเพิ่มเข้ามาในเรื่องของลวดลายลายนักแข่งนะครับผมซึ่งลูกค้าท่านไหนอยากได้ก็สามารถสั่งทำได้ไฮไลท์ของรถคือ detail นะครับ ก็จะมี โลโก้ Rockford รูปหัวนกอินทรี ผมมองดูแล้วว่าหลาย ๆ ท่านก็อาจจะเห็นรถเดิมๆค่อนข้างเยอะ แต่รอบนี้ก็ได้มาดูรถที่เป็นแบบว่าอ่ะลายนักแข่งถ้าเบรกรถก็อย่างที่เรารู้กันนะครับ Road Glide ครับ ราคาเริ่มต้นก็หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นบาท หากใครสนใจนะครับผมมาเจอกันได้ที่งาน Bangkok International Motor Expo ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด นะจ๊ะ หรือท่านใดสะดวกไปเจอเซลล์เฟียวได้ที่ AAS Metro พระราม สี่ จ่ายครบจบที่เดียวเช็คให้หมดแล้วมาจบที่เซลล์เฟียวได้เลยนะครับผมยินดีบริการและให้คำดูแลนะครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้คือ AAS Metro พระราม สี่ คิดถึง Harley Davidson ให้คิดถึงเรา AAS Metro พระราม สี่ แล้วมาเจอเซลล์เฟียวกันสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปดูพริตตี้แป๊บหนึ่งนะ งานนี้สวยงามมาก เดี๋ยวไปแล้วครับ เจอกัน